ส่วน PM สองจุดห้า วันนี้เป็นไงครับ
มีผลกระทบต่อสุขภาพหลายพื้นที่เลยค่ะคุณผู้ชมคะสถานการณ์ พี เอ็ม รายงานเมื่อช่วง เจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะคะภาคเหนือต่อให้มีฝนแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะในสองพื้นที่นะคะก็คือปริมาณประมาณ แปดถึงห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนภาคอีสานอากาศดีค่ะภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะไม่เกิน สี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกเนี่ยมีผลกระทบค่ะเกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรทั้งสองพื้นที่เลยส่วนภาคใต้นะคะภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะพี่ถนอมคุณผู้ชมคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะเพราะว่ามีฝนตกนั่นเองส่วนกรุงเทพปริมณฑลส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ยี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็พื้นที่สีส้มสีเหลืองเยอะมากเลยนะคะในโซนของภาคกลางกรุงเทพปริมณฑล
วันนี้กรุงเทพนี่สีส้มเลยนะอากาศไม่สู้ดีแล้วนะครับวันนี้นะฮะการใช้ชีวิตในที่โล่งแจ้งก็อย่าลืมนะครับก็ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งอย่าคิดว่าเป็นหมอกนะช่วงนี้นะเห็นอะไรมัวมัวเนี่ยนะสลัวสลัวเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นหมอกนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
นี่คือของคุณภาพอากาศที่ยังไม่สู้ดีนักนะครับในช่วงนี้ก็กลับมาเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ